ทำหาไปแบบ 80 มา คนซื้อเรา80รถ ไปที่มองเดียวทางซื้อหลายมอง
สวัสดีครับยายเล็กขอบคุณมากๆนะครับบ่าวกึ้นใกล้สิได้เวลาลงเลยนะครับได้เอา1 ชั่วโมงนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม
2 โลก็ได้แม่เอาไป2 โลเลย เอาในกล่องหมดแล้ว ถ้ามันจะเจ๋ง มันเหียได้ มันเหียได้ไหน ไปพริกที่หอมเหนียวบ่ นี่แค่นี้แหละ ไปเล่มใหม่ รู้
หอมหนึ่งชี้ครึ่งแชร์ครึ่ง ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีมากครับสวัสดีทักทายยามเช้านะครับเจเล็กสวัสดีทักทายทุกท่านนะครับผม
ไปผักชีลาว
ขอบคุณที่แวะเข้ามานะโอ้เนี่ยผม อยู่ตลาดครับวันนี้พา เลาะตลาดนะครับเลิฟ5นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไม่ได้เจอนานเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ บ่ได้ไล่หึงครับผมก็ได้ <laughs> นานจะไล่เทื่อนะครับช่วงนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ผมยังติดไอ้นั่นอยู่ ยังลงไม่เต็มที่นะครับผม ไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ คลิปไปเรื่อยๆ ไลฟ์สดนะครับ นานๆไลฟ์เทื่อนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ใกล้สิได้ลงไลฟ์นะครับ ดูบรรยากาศนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ เลิฟ 5 นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เลยไปจักประมาณ 2 นาทีนะครับ เนี่ย 1 นาทีแล้ว อีกประมาณ 1 นาทีนะครับ ได้ ขอบคุณยายเล็กนะครับ เป็นยายเล็กปังๆ อยู่วะ ขอให้ปังๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ไหนล่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ บ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ก็ได้นะครับ ลงคลิป มีแต่ลงคลิปไว้ ลงคลิปสั้นไว้ วิดีโอก็บ่ค่อยลงครับ มีแต่ตัดเป็นไฮไลท์ พาไลฟ์สด อ๋อ ตกอยู่ครับ ตกเป็นบาง เป็นหย่อมๆนะครับ ตกเป็นหย่อมๆ เป็นบางพื้นที่นะครับ แต่บ้านผมบ่ได้ตก 2 มื้อแล้ว อยู่ธาตุพนมไม่ตก 2 วันแล้ว แถวนครก็ตก เมื่อวานก็ตกนะครับ ตกเป็นหย่อมๆ เป็นช่วงๆ เป็นบางพื้นที่นะครับ ตกอยู่ครับ ฝนตกเป็นบางพื้นที่นะครับ บ่ได้ตกทั่วไป เมื่อวานไปมุกดาหารก็ตกแรงนะครับ เป็นบางพื้นที่เหมือนกันครับ มุกดาหาร ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ลงไลฟ์เลยครับ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยายเล็กขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณยายเล็กมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ บ๊ายบาย